เปิดจำหน่ายแล้ว น้ำแร่เพื่อสุขภาพ ตรามูลนิธิสกิดข่าว เต่านินจา มีอย.รับรอง ถูกต้องตามกฎหมาย ผลิตโดยเดอชาเล่ จำหน่ายโดยมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ดื่มน้ำดีมีสุขภาพแข็งแรง และได้มหากุศล ท่านสามารถติดต่อรับบริการ น้ำแร่เพื่อสุขภาพได้ที่ โทร 081 951 1344 หรือโทร 062 303 5359 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านที่ต้องการเมล็ดทานตะวัน หอม กรอบ อร่อย ต้อง สอสร้อย ทานตะวัน ติดต่อได้ที่ 098 465 6818 เท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ <coughs> รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับทางสถานีโทรทัศน์ SSK News TV ออนไลน์ หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เรามีเรื่องมีราวมีข่าวนะฮะจากหลายๆพื้นที่นะครับที่จะมานำเสนอ ให้กับทางพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้รับรู้รับทราบนะฮะความเคลื่อนไหว นะฮะนอกจากเราถ่ายทอดสดแล้วเนี่ยนะฮะ <coughs> เรายังมีข่าวจากทีมงานของเรา นะฮะในพื้นที่หลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะจาก จังหวัดเชียงรายนะ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วก็จากจังหวัดมุกดาหารนะครับ สำหรับข่าววันนี้เนี่ยนะฮะเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับว่าข่าวของเราในวันนี้มี อะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร ไปติดตามดูกันเลยครับ ข่าวแรกนะครับ เราไปกันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะโดยเมื่อวันที่30กรกฎาคมที่ผ่านมานะเวลา 9 นาฬิกาเศษนะนายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอแม่สาย ได้มอบบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ที่ได้รับอนุมัติสัญชาติไทย ตามพรบสัญชาตินะพ.ศ. 2508 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 พ.ศ. 2551 ตามโครงการสำคัญนะ กรรมการปกครองของกรมการปกครองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของ ภายใต้แนวความคิดนะทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงแต่มีความสุขมากขึ้นนั่นก็คือโครงการ Ten Friendship for Dopa New Normal 2021 นะครับ โดยวันนี้มีผู้ได้รับสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2 จำนวน 18 คน ทั้งนี้นะนายอำเภอแม่สายได้มอบโอวาทให้กับผู้ได้รับสัญชาติ ขอให้เป็นพลเมืองดีกตัญญูต่อบิดามารดาตั้งใจเรียนหนังสือประกอบอาชีพสุจริต ยึดมั่นในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รู้รักสามัคคีมีจิตอาสาเผื่อแผ่ อุทิศตนเพื่อสาธารณประโยชน์ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและใส่ใจการศึกษา เพื่อก้าวหน้าและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปอีกด้วยนะครับ สำหรับการมอบ สัญชาตินั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะฮะคือตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะขอสัญชาติหรือใครที่จะ ไปติดต่อนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะที่หลายๆคนถามผมมาเนี่ยนะฮะ ก็ต้องไปดูว่าเราอยู่ใน ข้อกำหนดของกฎหมายนั้นๆหรือไม่นะครับถ้าอยู่ในข้อกฎหมายที่กำหนดนะแล้วก็มีสิทธิก็สามารถที่จะยื่นขอสัญชาติได้ แต่บางคนนั้น เพิ่งได้บัตรหัวศูนย์นะฮะแต่ก็ทำเรื่องขอสัญชาติอันนี้มันก็ไม่อยู่ใน ข้อกฎหมายที่กำหนดนะฮะจึงต้อง สร้างความเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เราไปต่อข่าวกันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ทางมุกดาหารตม.ชี้กรณี ถูกยึดโทรศัพท์มือถือและเรียกเก็บเงินรายละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะฮะ ผมออกข่าวอยู่นะครับ โดยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของ SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว รายงานว่า ตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหารชี้แจงกรณีที่มีการแชร์ข้อความในสื่อสังคม ออนไลน์โดยระบุว่าคนต่างด้าวสัญชาติลาวที่เดินทางกลับประเทศผ่านทางตม.จังหวัดมุกดาหาร ถูกยึดโทรศัพท์มือถือและมีการเรียกเก็บเงินรายละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนั้น งานส่งกลับนะฮะคนต่างด้าวตม.จังหวัดมุกดาหารขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้นะครับ 1. กรณีการยึดโทรศัพท์มือถือสืบเนื่องจากสถานการณ์ จากสถานที่ที่คนต่างด้าวสัญชาติลาวเข้ามาติดต่อเพื่อเดินทางกลับดังกล่าว มีคนต่างด้าวสัญชาติลาวลาวมารวมกันจำนวนมาก วันละ 200-300 คน ซึ่งจะต้องอยู่รวมกันในระหว่างที่เข้าสู่กระบวนการคัดแยกเพื่อการผลักดันส่งกลับ แม้จะมีการจัดที่นั่งเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากแล้วก็ตาม แต่พบว่าคนต่างด้าวที่มาติดต่อนะมีพฤติกรรมการพูดคุยโทรศัพท์มือถือจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้ละอองจากน้ำลายที่หลุดออกมาจากหน้ากากแพร่กระจายไปในอากาศโดย จากสถิติคนต่างด้าวสัญชาติลาวที่เดินทางกลับโดยผ่านตม.จังหวัดมุกดาหารตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 นะจำนวนมาก นะดังนั้นนะครับ ในวันที่ 28 นะแล้วก็วันที่ ติดเชื้อในวันที่ 28 เนี่ย นะมีพบติดเชื้อ 127 รายวันที่ 27 นะติดเชื้อ 85 ราย วันที่ 26 ติดเชื้อ 119 รายวันที่ 25 ติดเชื้อ 83 ราย วันที่ 24 ติดเชื้อ 198 ราย ทั้งขั้นตอนการคัดแยกนะใช้เวลาไม่นานจึงมีความจำเป็นต้องลดพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์เข้าสู่กระบวนการคัดแยก โดยการให้คนต่างด้าวนำโทรศัพท์มือถือของตนใส่ไว้ในกล่องที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการฉีดพ่น น้ำยาฆ่าเชื้อและวางกล่องใส่โทรศัพท์มือถือดังกล่าวไว้ในที่ที่คนต่างด้าวมองเห็น ได้ชัดเจนและเมื่อคัดแยกเสร็จแล้วคนต่างด้าวก็สามารถมารับโทรศัพท์ของตนเองคืนได้ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารไม่เคยยึดโทรศัพท์ไว้ และไม่เคยมีเหตุการณ์โทรศัพท์มือถือของคนต่างด้าวสูญหายในกระบวนการนี้แต่ประการใดนะครับ 2 กรณีตม.จังหวัดมุกดาหารมีการเรียกเก็บเงินคนต่างด้าวรายละ 1,000 ถึง 2,000 บาทตม.จังหวัดมุกดาหารขอยืนยันว่าไม่มีการเรียกเก็บเงินนอกเหนือไปจากเงินค่าธรรมเนียมและค่าปรับตามกฎหมายแต่อย่างใด โดยในกระบวนการคัดแยกตม.จังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการในสถานที่โล่งแจ้งมองเห็นได้ชัดเจนและดำเนินการด้วยความโปร่งใส คนต่างด้าวสามารถซักถามในขั้นตอนการปฏิบัติหากมีข้อสงสัยซึ่งตม.จังหวัดมุกดาหารเกิดได้รับข้อมูลว่ามีผู้แอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์จากคนต่างด้าวซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างสืบสวน ติดตามตัวผู้ที่แอบอ้างดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะเพราะว่าคนที่ สวมรูปสวมรอยมีอยู่ทั่วไปนะเขาเรียกว่ากลุ่มมิจฉาชีพ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนต่างด้าวนะฮะ เข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารเนี่ย สำหรับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารยินดีที่ให้ความช่วยเหลือคนต่างด้าวสัญชาติลาวในการเดินทางกลับประเทศตามระเบียบและกฎหมาย ภายใต้มาตรการควบคุมโรคหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้นะครับ ครับนี่ก็คือคำชี้แจงนะจากตม.นะฮะ อะไรที่มันไม่ถูกต้องเขาถามมาก็ชี้แจงไปอย่างนี้ นะถือว่าเป็นการทำงานที่ เยี่ยมยอดนะแล้วก็เป็นการทำงานที่ สร้างความอบอุ่นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแม้ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับจะเป็นคนไทยหรือต่างด้าวเราก็คือคนเหมือนกันนั่นเองครับ ยังอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 10 โฆษกศูนย์บริการ โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสคบ นางสาวจงกลนีนะจิจริยานุวัฒน์ ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 10 พร้อม ด้วยนายแพทย์ประวิตรศรีบุญรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนายแพทย์พงษ์วิทย์ วัชรกิติผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารแพทย์หญิงกันตินันมหาสุวีรชัยรองผอ.ด้าน พัฒนาและระบบบริการและ สนับสนุนบริการสุขภาพลงพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวงนะตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมีนายสมบูรณ์อ้วนไตรผอ.รพ.สต.บ้านหนองแวงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้การต้อนรับนะครับ แพทย์หญิงกันตินันนะมหาสุวีรชัยรองผอ.ด้านพัฒนาระบบ นะระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า วันนี้ได้ออกหน่วยเชิงรุกเป็นครั้งแรกของจังหวัดมุกดาหารได้เอาวัคซีน 19 ออกมาฉีดให้ผู้สูงอายุ 7 โรคที่รพ.สต.บ้านหนองแวงเป็นการออกมา ใกล้บ้านใกล้ใจและได้รับกำลังใจจากผู้ตรวจราชการเขต 10 ท่านผู้ตรวจ ท่านผู้ช่วยผู้ตรวจท่านสสจ.ผอ.รพ.มุกดาหารและแพทย์ที่มาให้กำลังใจพวกเราในการที่เรามาดูแลพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุนะครับ โดยในวันนี้ได้นัดนะกลุ่มผู้สูงอายุจำนวน 7 กลุ่ม โรคนะที่ทั้งหมดประมาณ 212 คน เป็นการนำร่องต่อไปจะมีอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารทุกๆรพ.สต.ส่วนในวัน ที่ 2 นะสิงหาคม เนื่องจากว่าอาคาร 250 ปีกลายเป็นโรงพยาบาลสนาม 2 ไปแล้ว ก็เลยขออนุญาตพี่น้องที่จะมาฉีดวัคซีนเข็ม 2 ให้ไปที่โรงเรียนมุกดาหารที่บริเวณโรงอาหาร ต่อกับหอประชุมนะโดยรับฉีดวัคซีนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็ไปฉีดวัคซีนเสียนะฮะเพราะว่า อย่าไปฟัง นะข่าวปลอมข่าวเท็จที่อ้างว่าฉีดแล้วตายฉีดแล้วเป็นอย่างนั้นฉีดแล้วเป็นอย่างนี้ฉีดแล้วตายเกลื่อนเลยอะไรต่อมีอะไรเนี่ยหรือว่าวัคซีนไม่ดี นะ สร้างความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะเขาหวังร้ายไม่ใช่เขาหวังดีเขาต้องการให้คนไทยนั้นติดโควิดเยอะๆและตายเยอะๆเพื่อที่จะเอาไปเป็นประเด็นทางการเมืองและ
วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เราออกหน่วยเชิงรุกนะคะเป็นครั้งแรกของจังหวัดมุกดาหาร
เป็นประเด็นในการที่จะ หาเรื่องนะในการ
ในการที่เราเอาวัคซีนโควิด
ออกมาขับไล่รัฐบาล
-19 เนี่ยออกมาฉีดให้กับผู้สูงอายุ
นะเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องประชาชน
แล้วก็7โรค
รักตัวเองรักครอบครัว
ที่รพสต. บ้านหนองแวงนะคะ
รักสังคมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เป็นการที่เราออกมาใกล้บ้านใกล้ใจค่ะ
อย่ารักโจร
แล้วก็ได้
ที่ทำลายชาติครับ
รับกำลังใจจากท่านผู้ตรวจทวีสินนะคะ ผู้ตรวจราชการเขต10ท่านผู้ช่วยผู้ตรวจจงกลนีนะคะ แล้วก็ทีมท่านสสจท่านผอ.โรงพยาบาลนะคะ ท่านรองแพทย์
เราไปปิดข่าวกันที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ ผู้ว่าราชการ นะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้าง พัฒนาเสริมประสิทธิภาพชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบแม่สายนะครับ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมเวลาประมาณ 9:30 น.เศษ นายประจนปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดเชียงรายได้เดินทางมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบแม่สาย เพื่อสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดป้องกันการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายตามแนวชายแดนจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณเกี่ยวกับการทำความผิดนะเกี่ยวกับยาเสพติดและป้องกันการลักลอบข้ามแดน โดยผิดกฎหมายตามแนวชายแดนเพิ่มเครือข่ายการข่าวในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดจนมีความพร้อม เผชิญ ปัญหาเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นรวมถึงภัยความมั่นคงของชาติซึ่งกำหนดดำเนินการโครงการ ในครั้งนี้จำนวน2รุ่นได้แก่รุ่นที่1และรุ่นที่2 3นะครับ ในเดือนสิงหาคม 2564 และรุ่นที่ ระหว่างวันที่ 5-6 สิงหาคม 2564 นะครับ หอประชุมพระเจ้าพรหมมหาราชที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยมีวิทยากรครูฝึกจากเจ้าที่ปปส.ภาค 5 เจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษชกนรสิงห์เชียงรายเจ้าหน้าที่สภ.แม่สายเจ้าหน้าที่ทหารร้อยม.3 บก.ควบคุมที่ 2กองกำลังผาเมืองเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอแม่สาย มาให้ความรู้วิชาการในด้านการข่าวและ ฝึก ทางยุทธวิธีด้านอาวุธ ศึกษาและจุดตรวจจุดสกัดตรวจค้นบุคคลยานพาหนะ รวมถึง อำนาจในการจับกุมผู้กระทำความผิดในชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบแม่สายให้ได้รับความรู้ความสามารถมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบนะเป็นกำลังพลของฝ่ายปกครองและสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือได้มีคำสั่งนะจากพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะครับให้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้เนื่องจากว่า ปัญหาชายแดนนั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่ อาจจะสร้างความเสียหายและเกิดหายนะแก่ประเทศไทยได้ เพราะว่าในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านคือในพม่านั้นยังเกิดการสู้รบกันอยู่ แล้วก็ มีการระบาดของโควิดจำนวนมากนั่นเองนะครับดังนั้น ท่านจึงสั่งการให้ทุกหน่วย นะดำเนินการเร่งแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน และทุกจังหวัดก็ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะครับ ที่เราได้นำเอามาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ ว่าเหตุการณ์แต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนแต่ละวันนั้นมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับข่าวจากจังหวัดมุกดาหารนั้นรายงานโดยคุณไกรสมุทรนามโพไซ นะหัวหน้าศูนย์ SSKTV หนังสือพิมพ์สกิจข่าวและเครือข่ายมูลนิธิสกิจข่าวเต่านินจาประจำจังหวัดมุกดาหารครับ ส่วนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะรายงานโดยบก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์นะครับ นะนั่นคือทีมงานของเราที่ได้ทำหน้าที่นะในการนำเอาเรื่องราวต่างๆมาเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้รับรู้รับทราบกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในช่วงนี้นะบ้านเมืองกำลังเกิดวิกฤตนะเกี่ยวกับการระบาดของโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็อยากจะเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะการที่จะออกมาก่อม็อบการที่จะออกมาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ในระบอบประชาธิปไตยนะการทำอะไรก็ได้ที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย แต่ต้องเข้าใจด้วยว่า ในภาวะบ้านเมืองที่กำลังวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของโควิดนะซึ่งกระจายแพร่หลายไปทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ดังนั้นการที่จะออกมารวมตัวรวมตนกันเนี่ยนะก็ต้อง ใช้สมองคิดซะบ้างนะคิดซะหน่อยนะครับว่าการกระทำอย่างนี้มันถูกมันควรหรือไม่ เพราะว่ามันจะเป็นการแพร่กระจายไวรัสโควิด -19 มากขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไปโทษแต่รัฐบาลว่าเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ล็อกดาวน์แล้วก็เอาไม่อยู่ก็มันจะอยู่ได้อย่างไรล่ะครับ ไอ้คนที่ไม่รักชาติรักบ้านรักเมืองไม่รักพ่อแม่พี่น้องประชาชนไอ้คนที่อยู่เบื้องหลัง ที่ต้องการแต่เพียงอำนาจ นะแต่ไม่ต้องการให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นได้พ้นวิกฤตภัยพิบัติทั้งหลายต่างๆเหล่านี้ ต้องการเอาซากศพและก็คราบน้ำตาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอามาเป็นประเด็นทางการเมือง เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง มันจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไอ้นักการเมืองที่ไปอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังของกลุ่มม็อบกลุ่มอะไรก็ตามเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ได้รักพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างที่พวกมันพูดนะครับ ถ้ามันรักพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงมันต้องบอกว่าในยามวิกฤตอย่างนี้ต้องออกมาช่วยกัน นั่นคือสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนครับไม่ต้องให้ใครมาประกาศโฆษณาอะไรทั้งสิ้น นะพฤติกรรมการกระทำของคนเหล่านี้ นะมีเจตนาชัดเจนว่าต้องการเข่นฆ่าประชาชนเริ่มตั้งแต่การปล่อยข่าวปลอมปล่อยข่าวเท็จปล่อยข่าว fake news ปล่อย เรื่องโกหกหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของโควิดละขออภัยเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนละ นะ ที่ทำให้ประชาชนกล้าๆกลัวๆแล้วก็ไม่ค่อยจะไปฉีดกัน สุดท้ายก็เกิดการระบาดอย่างมากมายใหญ่โตมโหฬารและเกิดการตายกันขึ้นจำนวนมาก นะนั่นก็คือความต้องการของคนเหล่านี้ของนักการเมืองพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขารักพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงคนที่มีเงินอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเห็นว่ามีเงินเป็นหลายหมื่นล้านเนี่ยทำไมไม่บริจาคมาสักหมื่นล้านล่ะครับอย่าเอาแต่พูด อย่าเอาแต่ว่ากูเก่ง ถ้าแน่จริงนะฮะบริจาคมาผมเชื่อเหลือเกินว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยนะฮะจะโมทนาสาธุ และก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาจะให้โอกาสและก็ให้อภัยแต่ถ้าพูดแต่ปากแล้วเอาซากศพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นประเด็นทางการเมืองท่านก็จะไม่มีโอกาสได้กลับมาและจะไม่มีแผ่นดินอยู่สำหรับคนที่กำลังร่วมกันดำเนินการอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองฝ่ายไหนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองของพรรคใดก็ตาม เราพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องหูตาสว่างอย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ถูกหลอกลวงเราเชื่อในสิ่งที่ดี นั่นคือการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรักสามัคคีเราจึงจะพ้นวิกฤตตรงนี้ได้ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นแบบประเทศพม่าอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้กับผมตานิจาลาไปก่อนสวัสดีครับ